กลับเข้าสู่บรรยากาศของการถ่ายทอดสดศึกยอดฝีพายไทยรัฐครับจากอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ
ค่ะ
สำหรับเส้นทางการแข่งขันเรือนะครับ ก็ เป็นสนามแม่น้ำโขงครับจากท่าน้ำวัดโพสีถึงท่าน้ำวัดสิริมหากัจจายนะครับ
ครับ
ระยะทางทั้งหมดก็650 เมตรด้วยกันนะครับสำหรับการแข่งขันประจำวันนี้
นี่ไปดูรุ่งสุริยา2กับเอกชัยนาวา1นะครับ
ค่ะ
ครับ
จากนี้ก็เริ่มเป็นไฮไลท์แล้วนะคะนี่เป็นคู่ชิงที่3ค่ะ
ครับ
รุ่งสุริยา2ความยาวเรือ15 วา 3 ศอกเฉลี่ยฝีพาย30 ปีอายุเรือเก่าแก่เลยทีเดียว106 ปีผู้จัดการเรือคุณปัญญาบุญตาทิพย์ตกแต่งจากช่างสงวนราชบุรีแล้วก็ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานอบจ.หนองคายและแชมป์สนามที่หนองคายอีกถึง6สนามด้วยกันค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็น เรือที่ถือว่าเป็นตัวเต็งสำหรับประจำสนามนี้เลยนะครับสำหรับรุ่งสุริยา2
ค่ะ แต่ก็เป็นเรือพี่เรือน้องกับรุ่งสุริยา1 ก็จะมีแบ่ง
ใช่ ครับต่อไปเอกชัยนาวา1ฮะ
ค่ะความยาวเรือ15 วา 3 ศอกเฉลี่ยฝีพาย30 ปีอายุเรือ13 ปีผู้จัดการเรืออาจารย์วิเชียรอิทธารัตน์ตกแต่งจากโค้ชไพรินเกิดน้อยค่ะก็ได้ถ้วยพระราชทานที่สนามโพนสาจังหวัดหนองคายมา
ครับ เรือกำลังเทียบทุ่นแล้วนะครับกำลังจะปล่อยออกมาคุณกุ้งถ้าบอกว่าเรือนั้นถ้า ทางช่างอ้าวออกมาก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ
มาแล้ว
ออกไปแล้วจริงๆจับไปน้องจับไปน้องจับเรียนเที่ยวนี้ไอ้หนุ่มตีนังรุ่งสุริยาสองจับไปน้องทางหนองบัวเจอใครไปเจอกับหนุ่มลูกงามนามเขาว่าสันกันนะว่าเอกชัยนาวาหนึ่งบอกว่าเที่ยวนี้ศึกคนบรรดาวิทยาบอกว่าชอบใครเชียร์ใครบอกว่าศักดิ์ศรีดีกว่าต้องอยู่โรงน้ำสีในฝั่งประเทศไทยเมื่อวานคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทภายในไปเสร็จสามร้อยเที่ยวนี้กะว่าจะเอาอันดับ3ได้แต่ต้องถามว่าเอกชัยนาวาจะยอมไม่ยอม
จะยอมไม่ยอมยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ตามสายตาบอกว่าร่องน้ำแดงไม่ใช่ใครที่ไหนไอ้หนุ่มติงหนังไอ้หนุ่มติงหนังรุ่งสุริยะจัดหนักมาเที่ยวได้เจอกับเรือดีเรือดังของเอกชัยนาวาเขาบอกเอกชัยนาวาใช้ตัวเรือเอกชัยหนึ่งจัดอยู่ในร่องน้ำสี่น้ำเงินร่องน้ำสี่น้ำเงินเปิดท้ายแรงตีแรงแซงตีแรงแซงตีแรงแสงกิ้งมาว่ายังไงลูกสุริยะมีแรงเท่าไหร่เปิดท้ายใส่กันเลยจ้า
เอาใส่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 ว้าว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 เปิดมาแล้วไว้หลีเปิดบอกว่าหลีกหลบหลีกบอกว่ากดปากกายปลาสวายแถพอหลบหลีกไปเลยตอนนี้บอกว่าแข่งเรือแข่งผายมามันจะโดนไฟผายหัวแตกหัวแตกเลยเว้ยเที่ยวนี้บอกว่าดูไม่ออกบอกไม่ได้ไขนำไขดาวไขนำไขตามไขนำตั้งหลายต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างฝันต่างคนต่างบอกว่าชวนทะเลาะไม่เลิกอย่างเด็ดขาดเลยเว้ยเที่ยวนี้บอกว่าในนามว่ารุ่งสุริยารุ่งสุริยาอัดกับเอกชัยตาวาใครอยู่ใครไป
ใครอยู่ใครไปก็บอกว่าร่องน้ำแดงดูดีกว่าร่องน้ำแดงรุ่งสุริยาสองรุ่งสุริยาสองลำนี้เมื่อวานนี้ก็ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทภายในมาแล้วเดี๋ยวนี้จะเอาที่3จะเอาที่3ไล่บทไล่อัดไล่ฟันกันอยู่กับเอกชัยนาวาหนึ่งเอกชัยนาวาหนึ่งไล่บทไล่อัดไล่เบียดเอกชัย
สุริยะ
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 ทั้งสองลำ
พรวด
เข้าเส้นชัย
อ้าว แม่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
รุ่งสุริยา2ค่ะ
ครับ
ก็พาเอกชัยนาวา1นะคะปล่อยเข้าเส้นชัยไป
ก็คว้าอันดับที่3ไปนะคุณกุ้งสำหรับ
ค่ะ
รุ่งสุริยา2นะครับก็เอาชนะทางเอกชัยนาวา1ไป
ค่ะ
นี่เป็นภาพช้านะครับในเที่ยวรองสุดท้ายแล้วชิงอันดับที่3กับอันดับที่4
ช่วงแรกนี่ก็จะเป็นเอกชัยนาวานะคะที่ยังเหมือนจะนำก่อนแต่ว่าพอช่วงกลางๆนี่พอรุ่งสุริยาเริ่มเข้าที่และเริ่มแซง
ครับ ก็ทางเอกชัยนาวา1ก็ถือว่าเป็นม้าตีนต้นเนี่ยรุ่งสุริยา2นั้นเป็นม้าตีนปลายนะครับพอทางทีมภาคบอกว่าไอ้หนุ่มติงนางนี่รู้เลยว่าเป็นรุ่งสุริยานะแน่นอนนะครับเป็นเจ้าของเพลง
ค่ะ เพลงเขาดังจริงอะค่ะ
เพลงเขาดังจริงครับรุ่งสุริยาไอ้หนุ่มติงนางนั่นเองนะครับ
ก็เป็นรุ่งสุริยานะคะที่ครองอันดับ3แล้วก็เงินรางวัล 40,000 บาทค่ะส่วนอันดับ4เอกชัยนาวา1รับเงินรางวัลไป 20,000 บาทค่ะแล้วก็ทั้ง2ทีมนี้ก็ได้ถ้วยเทศบาลเมืองหนองคายไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ